วันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะคะจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ระเบิดที่สีลมนะคะเพราะว่ามีความต่อเนื่องหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแน่นอนเรื่องของระบบเศรษฐกิจการค้าการขายย่านนั้นเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ก็มีผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์นี้มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวันที่ 10 เมษายนหรือว่าที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะพระราชทานเงินช่วยเหลือให้กับทั้งสองเหตุการณ์นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะที่ห้องประชุม2อาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวังสำนักพระราชวังนะคะได้เปิดให้ทายาทผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานำหลักฐานมาติดต่อขอรับเงินพระราชทานที่กองคลังเป็นวันที่ 5 นะคะซึ่งมีทายาทผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนำหลักฐานมายื่นเพื่อขอรับเงินพระราชทานความช่วยเหลือด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะรวม 47 รายและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิดที่แยกศาลาแดงเมื่อวันที่ 22 เมษายนก็มารับเงินพระราชทานไป 4 รายค่ะขณะเดียวกันฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักพระราชวังนะคะชี้แจงด้วยบอกว่าตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ซึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการถูกระเบิดที่ถนนสีลมในคืนวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานั้นในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ค่ารักษาพยาบาลแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและค่าใช้จ่ายในการทำศพแก่ผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกับเหตุการณ์ในวันที่ 10 เมษายนขอให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและญาติของผู้เสียชีวิตในกรณีดังกล่าวติดต่อขอรับพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ได้ที่กองคลังสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ